รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงจังหวัดภูเก็ต หลายคนคงนึกถึงความสวยงามทางธรรมชาติ แต่วันนี้ค่ะ มุกจะนำคุณผู้ชมมาชมภาพวาดศิลปะ ที่วานิชเลกาซี่แกลเลอรี่แอนด์มิวเซียมเป็นศูนย์ศิลปะและจุดเช็คอินแห่งใหม่กลางเมืองภูเก็ต เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็น วานิช Legacy Art Gallery and Museum ซึ่งเป็นการดูแลของคุณ อัญชลีวานิชเทพบุตรนะครับ ซึ่งเป็นแกลเลอรี่หนึ่งที่จัด นิทรรศการหมุนเวียน เดือนละครั้ง ซึ่งอันนี้ก็คือแต่ละเดือนก็จะเปลี่ยน นิทรรศการไป ซึ่งถ้าใครสนใจก็มาดูได้ทุกเดือนจะเปลี่ยนทุกเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของคุณอัญชลีซึ่งต้องการให้มี กิจกรรมเคลื่อนไหวลักษณะนี้ขึ้นมาครับผม
ด้วยเรามุ่งหวังนะคะว่าเมืองภูเก็ตของเรานั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวในระดับนานาชาติอยู่แล้วนะคะ การที่เราเกิดโรคระบาดโควิดขึ้นมา แล้วมันกระทบกับการท่องเที่ยวก็ตาม แต่อย่างน้อยที่สุดนะคะการวางรูปแบบของจังหวัดภูเก็ตของเรา หรือเกาะภูเก็ตของเรานั้น ก็จำเป็นว่าเราควรจะ นำเรื่องของการท่องเที่ยวมาผนวกกับเรื่องของศิลปะร่วมสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นศิลปะของภูเก็ตเนี่ย มันเป็น เสมือนหนึ่งว่าเป็นการแสดงถึงความสุนทรีความเป็นอารยะของเรา โดยเฉพาะยิ่งเราก็มองต่อไปว่าถ้าภูเก็ตสามารถเป็นเมืองศิลปะได้ในอนาคตได้รับการรับรองจากกระทรวงวัฒนธรรมหรืออย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะก็จะเป็นจุดเด่นของเราแล้วก็จุดแข็งของเราได้อีกนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปดูในเรื่องของ TCEB เรื่องของการจัดประชุมสัมมนาอันนั้นก็จะไปพ่วงเรื่องของการจัดเรื่องของพารนากัน ก็จะเป็น step ที่เราจะต่อเนื่องกันไปก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะแล้วก็จะทำให้ภูเก็ตของเราเนี่ยสามารถพัฒนาไปเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไปได้อย่างดี
ตอนนี้ที่แสดงอยู่ตรงนี้ก็เป็น ภาพ ของศิลปินทั่วประเทศมีทั้ง ยะลา นราธิวาส ทางสงขลาทางเชียงใหม่ นะทางกรุงเทพ ส่งภาพมา ร่วมแสดงในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะมี ภาพของโรงเรียนอันนี้อาร์ต เกาะยาวน้อยอันนี้ในส่วนตรงนี้นะครับก็เชิญมาร่วม แสดงด้วย
ภายในอาคารนะคะก็จะมีภาพวาดที่นำมาจัดแสดงเป็นภาพของศิลปินทั่วประเทศไทยเลยค่ะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนนะคะใครสนใจภาพวาดหรือภาพศิลปะนะคะก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะนอกจากนี้นะคะเข้ามาข้างในก็จะมีมิวเซียมที่บอกเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษต้นตระกูลวานิชมุกได้เห็นเครื่องใช้โบราณรวมไปถึงตู้เซฟโบราณที่ยังคงมีสภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ นอกจากที่นี่นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งจุดค่ะที่ได้รวบรวมภาพวาดศิลปะของศิลปินทั่วประเทศไทยนะคะคือที่ตึกธนาคารชาร์เตอร์ค่ะ และอีกหนึ่งจุดค่ะที่จัดภาพวาดนิทรรศการนะคะก็คือที่นี่เลยค่ะ อาคารมิวเซียมภูเก็ตค่ะ ภายในอาคารนะคะเป็นภาพวาดที่นำมาจัดแสดงค่ะจากภาพของศิลปินทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะได้จัดกิจกรรมวาดภูเก็ตขึ้นเป็นการรวบรวมศิลปินกว่า 60 คนค่ะได้มารังสรรค์ภาพวาดทั่วเกาะภูเก็ตถ่ายทอดความงดงามหลายแง่มุมตามมุกมาเลยค่ะ
โครงการวาดภาพภูเก็ตเนาะ เราก็มีความคิดว่าเราจะ ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องศิลปะของภูเก็ตให้เกิดในเรื่องของการท่องเที่ยวเกิดของการ มีความคิด เรื่องราวเกี่ยวกับภูเก็ตให้เป็นภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์อย่างเงี้ย วาดภูเก็ตก็เหมือนกับว่าการวาดรูปเนี่ย มันเป็น เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่จะวาดคราวนี้มาวาดภูเก็ตก็คือมาแต้มสีสันให้เกิด สีสัน เกี่ยวกับภูเก็ตขึ้นมานะครับก็เลยตั้งชื่อว่าวาดภูเก็ต เราจะรวบรวมศิลปินทั่วประเทศประมาณ60ท่าน นะครับมา ทำกิจกรรมวาดเมืองเก่าภูเก็ต ศิลปินกระจายกันวาดในเมืองภูเก็ตเมืองเก่าภูเก็ต
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะมุกก็ยืนอยู่ที่บริเวณธนาคารชาร์เตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่ใครหลายๆคนนะคะ มาจังหวัดภูเก็ต ก็ต้องมาถ่ายภาพกับธนาคารชาร์เตอร์ค่ะ เช่นเดียวกับพี่ๆที่เข้าร่วมกิจกรรมวาดภูเก็ตนะคะ ก็ได้เลือกมุมธนาคารชาร์เตอร์เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความสวยงาม สถาปัตยกรรมภูเก็ตนะคะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้นะคะมุกก็อยู่กับพี่ที่เข้าร่วมกิจกรรมวาดภูเก็ตแล้วค่ะ พี่คะมาจากจังหวัดไหนคะ
มาจากสงขลาค่ะ แต่ว่า เป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนภูเก็ตค่ะเป็นคุณพ่อเป็นคนภูเก็ตเป็นคนดั้งเดิมของภูเก็ตเลยค่ะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาร่วมวาดภูเก็ตอะค่ะซึ่งรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะที่ได้มาวาดในครั้งนี้อะค่ะ
เมื่อกี้มุกแอบเห็นพี่วาดอยู่ที่ตึกธนาคารชาร์เตอร์ตรงนี้ทำไมถึงเลือกมุมนี้คะ
อ๋อ ค่ะพอดีเป็นคนที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรม ชิโนโปรตุกีสอยู่แล้วค่ะแล้วก็ประทับใจที่มีหอนาฬิกาด้วยค่ะหอนาฬิกา ตึกหอนาฬิกาแห่งเนี้ยค่ะถือว่าเป็น จุดเด่นจุดเด่นจุดหนึ่งของเมืองภูเก็ตเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าศิลปะให้อะไรมากกว่าที่คิดค่ะ สามารถที่จะ นำผู้คนต่างๆนะคะต่างเชื้อชาตินักท่องเที่ยวต่างๆ เข้ามาชื่นชมงานศิลปะ ทั้งเป็นภาพวาดสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมของเมืองภูเก็ตได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงเพื่อนๆนะคะหรือใครที่ หาที่ท่องเที่ยวอยู่นะคะในตอนนี้สามารถมาเที่ยวเมืองภูเก็ตได้ค่ะเพราะว่าเมืองภูเก็ตเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมนะคะทั้ง จีนนะคะจีนไทยมุสลิมนะคะ มีความสวยงามทั้งสถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็ทิวทัศน์ แล้วก็ อารยธรรมของเมืองภูเก็ตมีความงดงามค่ะ
เมื่อเราวางธีมของเมืองไว้แล้วว่าเราจะพาภูเก็ตไปสู่การเป็นเมืองแห่งศิลปะให้ได้ เราเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นค่ะได้มีการเชิญทางกลุ่มศิลปินแห่งชาติมาด้วย และกลุ่มศิลปินต่างๆประมาณ 70-80 ท่านที่เดินทางมาภูเก็ตในช่วงปีก่อนเกิดสึนามิ เพื่อจะมาวาดภูเก็ตของเราไว้ แต่การเตรียมการของความเป็นอารยะค่ะความสุนทรีของความเป็นศิลปะในภูเก็ตนั้น ก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลง แล้วเราก็อะไรนะคะเพิ่มความเข้มข้น เราตั้งใจค่ะว่าหลังจากเกิดเรื่องของ โรคระบาดโควิดขึ้นมา การเตรียมเมืองในช่วงที่การท่องเที่ยวของเรายังพัฒนาไปอย่างช้าๆการเตรียมเมืองและเตรียมคนโดยใช้ชูในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมเนี่ยก็จะเป็นจุดแข็งของเราในอนาคตนะคะของเราเนี่ยในสมัยนั้นเราก็มีคล้ายๆเกตเวย์นั้นเดิมเราก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นคล้ายๆกึ่งหอศิลป์แต่หอศิลป์ของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนหอศิลป์ของที่จังหวัดอื่นๆหอศิลป์ของเราจะกระจายไปตามวิถีของประชาชนเราเล็งกันไว้ว่าถ้าเราสร้างเกตเวย์มันเป็นเหมือนห้องรับแขกห้องแรกเราก็จะใช้ชิ้นงานศิลปะเหล่านี้ค่ะของภูเก็ตนะคะหรือว่าศิลปินที่เขาได้รังสรรค์ไว้แล้วเนี่ยโชว์ชิ้นงานตรงนั้น ถัดมาเนี่ยอุทยานประวัติศาสตร์ ก็น่าจะเป็นหอศิลป์ในเชิงของประวัติศาสตร์ได้ ก็กะไว้ว่า จะเป็นประมาณนั้นนะคะส่วนในเมืองวิถีของคนในเมืองเนี่ยมันก็คล้ายๆเป็นแกลเลอรี่หรือเป็นหอศิลป์ ที่มีชีวิตอยู่แล้วในเมืองของเราไม่ว่าจะเป็น สี่แยกชัตเตอร์แบงค์ที่เราทราบกันดีนะคะซึ่งเราก็จะปรับมาเป็นหอศิลป์ของเราอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็ด้วยอารยะของสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของบ้าบาหรือว่าที่ไทยหัวอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยมันก็จะสอดรับว่าศิลปะนี่มันคือวิถีชีวิตของคนภูเก็ตเลย
กิจกรรมครั้งนี้นะครับเราก็หวังว่าเมื่อกิจกรรม เสร็จเรียบร้อยผ่านไปก็จะมี ผล ในการ สร้างสรรค์ภูเก็ตแล้วก็จะ ทำให้ โดยส่วนรวมมองเห็นความสำคัญของศิลปะ เรื่องราวของศิลปะศิลปะกับชุมชนศิลปะกับ เมืองนะแล้วก็จะส่งผลไปถึงการที่เรามีความ หวังว่าเมืองภูเก็ตเป็นเมืองศิลปะ อันเนี้ยมันก็จะกิจกรรมต่างๆที่เราสร้างเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยมันจะส่งผลถึงการ เขาเรียกว่าการพิจารณาให้เมืองภูเก็ตเป็นเมืองศิลปะการอนุรักษ์การดูแล การเห็นคุณค่าของ ศิลปะวัฒนธรรม ของ ชุมชน
วันนี้นะคะก็จะเห็นศิลปินมากกว่า 60 คนค่ะ กระจายทั่วเกาะภูเก็ต มีศิลปินจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ รวมถึงศิลปินชาวจีนค่ะ ที่ร่วมถ่ายทอดความงดงามเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่หญิงนะคะ หรือกาญจนาสุทธิกาญจนากุลนะคะ ก็เป็น คนภูเก็ตเลยค่ะ เกิดที่นี่แล้วก็ทำงานวาดภาพมาก็ประมาณ 9 ปีแล้วอะค่ะ เพราะว่ามุมนี้เนี่ยมีความน่าสนใจในเรื่องของประวัติความเป็นมาด้วยอะค่ะ คือวงเวียนเนี้ยชื่อวงเวียนสุริยเดชหรือว่าวงเวียนน้ำพุหรือว่าวงเวียนจุ้ยปี๊ดอะค่ะ ซึ่งมีความเป็นมาคือว่าเป็นวงเวียนที่มีปืนกระบอกใหญ่ก็คือคำว่าจุยปี๊ดเนี่ยบ่งบอกถึงคำว่าปืนกระบอกใหญ่ ซึ่งปืนตัวนี้เนี่ยจะเป็นปืนที่ใช้สำหรับ ในการฉีดน้ำในเหมืองแร่ดีบุกในสมัยก่อนนะคะ โดยได้รับการ เขาเรียกอะไรอภินันทนาการคือมอบให้นะคะจากตระกูลหงหยกอะค่ะ ค่ะ แล้วก็คือคิดว่ามันเป็นความทรงจำของเราด้วยตอนเด็กๆอะค่ะ เป็นสิ่งที่ดีใจค่ะ แล้วก็ปรารถนามาเนิ่นนานแล้วอะค่ะ เพราะว่าเราเองก็ทำงานศิลปะใช่ไหมคะ เราก็ยินดีอยู่แล้วค่ะที่จะให้มีกิจกรรมทางด้านศิลปะ หรือว่ามีผู้ที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นสังคมเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเมืองภูเก็ตเป็นเมืองศิลปะ ก็คิดว่าจะดีสำหรับจังหวัดมากๆ เพราะว่าจังหวัดเราเนี่ยคือจะมีนักท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทั้งเอเชียต่างชาติตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรมีวัฒนธรรมทางด้านศิลปะอยู่แล้วนะคะ พอมาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ยังมาเจอวัฒนธรรมศิลปะที่ภูเก็ตเนี่ยคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความน่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างมากอะค่ะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติค่ะ
ผมอาจารย์หนุ่มครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภชัยศรีขวัญแก้ว จากสาขาวิชาทัศนศิลป์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มทรศรีวิชัยสงขลา เมื่อประมาณ 4 ปีก่อนเคยนำผลงานมาจัดแสดงที่หอศิลป์ในภูเก็ตนะครับ แล้วก็เดินผ่านอาคารหลังนี้ ก็ตอนนั้นคิดว่า สักวันหนึ่งหรือว่าอีกสักไม่กี่ปีจะอยากวาดอาคารหลังนี้ให้ได้ ก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ 4 ปี ก็ได้วาดดังใจที่คิดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ต้องยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าเหมือนศิลปินที่มาหรือเหมือนพวกผมนะครับที่สอนนักศึกษา ก็คือเขาก็จะได้มีพื้นที่ในการ ดำรงชีวิตโดยใช้ศิลปะต่อไปนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักศึกษาหรือนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่ได้มาเยือนภูเก็ตนะครับ ได้เห็นภูเก็ตผ่านงานศิลปะในอนาคต
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติพิมเสนครับเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์หลักสูตรทัศนศิลป์ครับคือโครงการเป็นโครงการวาดภูเก็ตนะครับผมคิดว่าเราน่าจะวาดอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ของภูเก็ตก็คือประทับใจในบ้านเก่า บ้านเขาเรียกบ้านหลวงอำนาจครับ ซึ่งก็ประทับใจในความงดงามลวดลาย โครงสร้างของสถาปัตย์ครับครับ ก็ต้องแสดงความยินดีก่อนนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญของศิลปะนะครับแล้วก็นำศิลปะเนี่ยมาพัฒนาเมืองนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยหลายๆจังหวัดเขาก็นำศิลปะ มาพัฒนาเมืองนะครับเช่นกระบี่นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือที่โคราชนะ
ชื่อสุนทรบุญโอภาสครับ เป็นศิลปินภูเก็ตภูเก็ตอาร์ตคลับ ผมชอบมันเป็นสถาปัตยกรรมเก่าอะฮะ มันดูคลาสสิก มันเป็นเสน่ห์ของเมืองภูเก็ต มันสวย พอเจอโดนแสงเงาอะไรพวกเนี้ยมันมีเสน่ห์ของมัน อ่าฮะ แล้วก็อยากให้มันอยู่แบบนี้ตลอด แบบไม่ไปทำลายไม่ไปอะไรมันนะฮะก็อยากจะมีหอศิลป์อะไรด้วยที่ภูเก็ต
จริงๆ สไตล์ผมเนี่ยเป็นสไตล์ที่ผมเขียนประจำก็คือ abstract abstract คือนามธรรมแต่ มาเขียน outdoor นี่เป็นโครงการที่พี่อาลีเชิญมาครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าสนใจ เราเขียนอยู่ในสตูดิโอทุกวันแล้วก็มาเนี่ย ก็เป็น งานที่เป็น semi abstract มากกว่า มันไม่ถึงกับเหมือนจริง แต่ใช้ความรู้สึกของเรากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าครับ แล้วก็ปล่อยอารมณ์เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของศาลเจ้า เรื่องของความเป็นจีน ซึ่งมันน่าจะมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายกว่าการที่ไปเขียน realistic ครับ
ศิลปินที่มา ทั้ง 60 ท่านเนี่ยนะครับมีความถนัดเรื่องการวาดภาพสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิก นะครับแล้วก็จะมีศิลปินที่ เกี่ยวกับเรื่องของประติมากรรม วาดดรอยิ่งวาดเส้นอะไรเงี้ยครับครบทุกสาขา
จริงๆอ่ะ การรวมตัวครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับทำมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งเนี้ย เป็นการรวมตัว ขึ้นมากรณีพิเศษจะสร้าง เมืองภูเก็ตเนี่ยให้เมืองเป็นศิลปะ นานาชาติ เพราะจริงๆภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองที่อินเตอร์อยู่แล้วที่เป็นนานาชาติอยู่แล้วแต่เรามี ในเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลายฉะนั้นเนี่ยพอตรงนี้ วิวทิวทัศน์ศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วเนี่ย ในเรื่องของอดีตเนี่ยทุกอย่างภูเก็ตเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดใครๆก็อยากจะมาชิมอาหารมาเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมที่พิเศษแต่จังหวัดภูเก็ตจะขาดศิลปะสมัยใหม่ สอง แฟชั่น ละครการแสดงดนตรีตรงเนี้ย ศิลปะสมัยใหม่เนี่ย ค่อนข้างจะขาดอยู่หรือว่าอาจจะมีกระจัดกระจายแต่ตรงนี้รู้ ทางคุณอัญจลีกับนายกอบจเนี่ยจะสร้างหอศิลป์ ร่วมสมัยหรือว่าหอศิลป์สมัยเนี่ยรวบรวมคนมาภูเก็ตเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันไปดูเรื่องอดีตกับปัจจุบันแต่เรื่องอนาคตเนี่ยเขาอยากจะมาดูด้วย ฉะนั้นถ้าเรามีศิลปะสมัยใหม่เนี่ยภูเก็ตเนี่ย ครบถ้วนกระบวนความเรื่องศิลปะ
เรามีความเป็นอารยะอยู่แล้วนะคะแล้วเรามีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งเพียงแต่ว่าถ้าเราบริหารจัดการให้ดีด้วยรับความร่วมมือจากศิลปินพี่น้องประชาชนนะคะหรือกลุ่มผู้นำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าเราตั้งใจว่าเราจะแปลงเมืองของเราเตรียมเมืองของเราให้เป็นเมืองศิลปะได้เนี่ยคงไม่ยากเกินไปนะคะ
ทาง ภูเก็ตหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงศิลปินเนี่ยเขาช่วยกันทำมาหากินก็เหมือนกับ เริ่มอุ่นเครื่องก่อนจะถึงจุดนั้นพอถึงมาจริงๆเนี่ยก็ด้วยความร่วมมือกันตอนนี้มันกำลังจะตั้งไข่ เครือข่ายที่เรามีในปากใต้เนี่ยเขาสร้างสะสมประสบการณ์ไว้ก่อนพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาจะอัปเกรดตัวเองขึ้นมาไปสู่เป้าหมายที่เป็นศิลปินสมบูรณ์แบบนะครับ
แต่เราก็อยากจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คือในช่วงที่จำนวนนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยลดน้อยถอยลง แล้วก็เรามีเวลามากขึ้นในการลงรายละเอียดของการสร้างภูเก็ตให้เป็นศิลปะ แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือการจะสร้างภูเก็ตให้เป็นเมืองศิลปะเนี่ยค่ะ พี่น้องประชาชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆที่รับผิดชอบในเขต ปริมณฑลทั้งหลายเนี่ยค่ะ เราจะต้องเข้าใจตรงกันแล้วต่างคนต่างกันช่วยกันเสริมนะคะ ถ้าเราสามารถทำเรื่องของศิลปะให้เป็นวิถีชีวิตของคนภูเก็ตไปได้ แล้วก็มีชิ้นงานที่สามารถ present หรือว่าแสดงออกได้ว่านี่นะวิถีของภูเก็ตนี่คือวิถีในเมืองคือบ้าบา วิถีทางเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่อุทยานประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ถลางชนะศึกก็จะออกมาในแนวอีกแนวหนึ่งหรือที่เกตเวย์ก็จะเตรียมในเรื่องของเนี่ยค่ะ ภาพต่างๆในของภูเก็ตได้ มันก็จะสอดรับกันได้ทั้งเมืองเป็นวิถีของเรา ส่วนกระทู้ก็จะไปเน้นในเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของ การทำเหมืองแร่เพราะเขามีพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่อยู่แล้ว ตรงนั้นก็อาจจะแปลงทั้งพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่มาเป็นหอศิลป์ไปด้วยในตัว เพื่อมันจะสอดรับกันหมด เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยมันจะได้เดินในลูปเดียวกันได้หมดนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าภูเก็ตจะได้เป็นเมืองศิลปะโดยอัตโนมัติ เพราะโดยศักยภาพของคนภูเก็ตเองแล้วเนี่ยวัฒนธรรมของเราค่อนข้างเข้มแข็ง เรามีการแต่งกายบ้าบา เรามีวิถีเรื่องของอาหาร เรามีทุกอย่าง ซึ่งมัน สอดรับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการบริหารจัดการเราเท่านั้นเอง หากท่าน ตั้งใจที่จะไปเที่ยวณที่แห่งใดเนี่ยค่ะภูเก็ตจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง เพราะว่าเรานอกจากมีความงดงามทางธรรมชาติแล้วนะคะ เรายังเปี่ยมล้นไปด้วยวัฒนธรรมที่งดงามค่ะ และเรายังมีศิลปะในทุกหัวแขนงให้ท่านได้เยี่ยมชมได้อย่างไม่รู้เบื่อทีเดียว เพราะฉะนั้น เราขอเรียนเชิญชวนให้ทุกท่านแวะมาเยี่ยมพวกเรานะคะ เราบอกแล้วค่ะว่ายินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนค่ะ
ที่นี่คือศาลเจ้าแสงธรรมค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะได้มีศิลปินมา ถ่ายทอดความงดงาม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพลังความสำคัญ ในการร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และกลุ่มศิลปินนะคะ เพื่อถ่ายทอดความงดงามเมืองภูเก็ตในหลายแง่มุม ซึ่งในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ ความงดงามของจังหวัดภูเก็ต เป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ สถาปัตยกรรมที่สวยงามค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ศิลปินเขาก็ได้บรรจงถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงาม และยังเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจในคุณค่า และความสำคัญของศิลปะ สร้างความสุนทรีให้แก่เยาวชน และประชาชนทั่วไปได้เข้ามาชมค่ะ เพื่อขานรับให้จังหวัดภูเก็ต กลายมาเป็นเมืองศิลปะในอนาคตค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกจากบ้านทุกครั้ง ต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือทุกครั้งเมื่อรับประทานอาหาร เรียนรู้อยู่คู่กับโควิดอย่างปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ